การตั๊กแตนปาทังก้าครับผมตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ครับผมนี่ฮะ เรายังอยู่ด้วยกันสองตู้นะครับผม สองตู้ก็ไข่ประมาณสามขีดตอนนี้ กำลังจะลอกคราบครับประมาณอีกอ่ายี่สิบวันก็จะมีไข่จำหน่ายสำหรับใครที่ สนใจที่จองไว้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะ อ่ากรงตัวนี้ก็ เราจะ อ่าเป็นกรงที่เราทำพิเศษนะครับก็คือตรง ใต้นะครับจะเป็นสีดำๆนะครับผมจะเป็นตะข่ายที่เป็นรูนะครับก็คือเราจะไม่ได้เก็บมูลนะครับผมจะเวลามันถ่ายก็คือมูลจะตกไปข้างล่างเลยครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ฮะก็คือ ถ่ายมาก็คือตกลงข้างล่างเลยนะครับแบบนี้เลย นี่ฮะเราก็ค่อยมาโกยข้างล่างออกนะครับ นี่ฮะก็คือเราให้ หญ้าแล้วเก็บหญ้าออกอย่างเดียวครับ ให้หญ้าเก็บหญ้าออกอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมา ทำการเก็บขี้นะครับขี้ก็จะ ตกลงข้างล่างโดยปริยายนะครับผมนี่ฮะ ตู้นี้ก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันสองขีดนะครับ ก็จะประหยัดเวลา ไปเยอะนะครับผม ตอนนี้น่าจะประมาณอีกสิบกว่าวันเราก็จะได้รองไข่ นะฮะ พอเมื่อคืนฝนตกนะครับก็รีบเอาผ้ามาปิดนะครับ เนี่ยก็ สามารถที่จะเลี้ยงเป็นอาชีพได้นะครับผมไม่ว่าจะขาย ตัวนะครับขายส่งแม่ค้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งแม่ค้าเขาก็ยังทอดประจำนะครับเขายังต้องการประจำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะครับตัวนี้คือ เป็นพื้นปกติทั่วไปนะครับผมอ่า อันนี้เวลาเราเก็บขี้เราก็ต้องโกยนะครับ มันก็จะลำบากกว่าตู้เมื่อกี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผม เพียงแต่เราแยกตู้นะครับคนละตู้กันนะครับ ตอนนี้ก็ให้กินใบ อ่าใบกล้วยใบหญ้านะครับผม เนี่ยก็ มันไม่ค่อยตายเหมือนกันนะผมเลี้ยงหน้านี้นะครับผมไข่ตัวนี้ผมแช่ตู้เย็นไว้นะครับแช่ยาไว้อยู่ประมาณสองเดือนกว่านะครับแล้วก็เอามาฟักนะครับมันก็ฟักปกตินะครับผมมันก็ มันก็มีไม่ฟักก็มีครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับผม ถือว่าเป็นการถนอมเป็นการยืดนะครับเราเก็บไว้ใช้ได้นานๆนะครับผม ด้วยการที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เนี่ยสำหรับใครที่สนใจก็ สอบถามได้เลยนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ